เฮ้ยอาทิตย์จะไปไหนนะ
จะไปสนามบอลน่ะ
ไปเล่นทำไมบอลนะเอานี่ดีกว่า เท่อย่าบอกใครเลย
ดูแมนดี ลองหน่อยนะ
ขอบใจนะ เรากำลังจะไปสนามบอลน่ะ พักพวกเรารออยู่ นายจะตามไปก็ได้นะ
เอาหน่อยนะแป๊บเดียวเอง เสร็จแล้วค่อยไปเตะบอล สูบแล้วได้อารมณ์ดี ได้มีแรงเดาะบอล
ไม่ละบ้านเราไม่มีใครสูบบุหรี่ พ่อกับแม่ก็ไม่ชอบให้เราสูบ เขารณรงค์กันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ให้สูบ ไม่รู้เรื่องไง
ลองสูบมาเลยเองใครเขาก็สูบกัน จะไปแคร์คนอื่นเขาทำไม
ไม่เอาหรอก เราไม่ชอบกินบุหรี่ ขอบใจนะ หากนายจะเข้าใจเรา
นี่เป็นบุหรี่ก้นกอง รสอ่อน ควันน้อย ไม่เหม็นหรอก ลองสิ
ไม่ล่ะ ยังไงเราก็ไม่ลอง ไปนะ
ไปไกลเลยไอ้ลูกแง่เอ้ย
ช่างมันเถอะเพื่อน